มายามดูนะครับกดกล้องก็ไม่ทันนะครับ ยังไม่ได้เอากล้องออกจากโทรศัพท์ด้วยออกจากกระเป๋าด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวต้องเอามือถือเหมือนเดิมนะครับ ครับ <coughs> นี่ครับ อุ้ย กดไม่ทันเลยนะครับตัวนี้ ยอดครับ นี่ครับ ปลานิลตัวใหญ่นะครับ ทำอะไรก็ไม่ทันเลยครับ มาคือรีบอย่างหนักเลยครับ เจอแล้วก็ใส่เลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับเนี่ย ครับ โอ้ย ไปครับไปต่อครับ ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ ครับ ดูครับว่าเราจะโดนไหมนะครับ ไม่โดนนะครับ โอ้กล้องก็ไม่อยู่ด้วย <laughs> ไม่โดนนะครับ ไปครับครับก็ สรุป <laughs> วันนี้ได้แค่ตัวเดียวครับปลานิลตัวเดียวครับ ได้แล้วครับประมาณสัก 7-8 ขีดครับ ตัว ไม่ใหญ่ แต่ก็พอดีนึ่งครับ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับหมานๆได้ตัวเดียวนี่นะครับพออยู่พอกินครับ สำหรับกบก็ยิงไม่โดนนะครับ <laughs> พีเวลาเตรียมพร้อมมันเป็นแบบนี้แหละครับมันยิงไม่ค่อยโดนครับเวลาเตรียมพร้อมเอากล้องมาติด เตรียมพร้อม มันก็จะไม่โดนนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ